อ้าว
ไม่มีเสียงเลย
เด็กๆเด็กๆเปิดลำโพงของคุณครูลูกแต่ว่าปิดไมค์ของตัวเอง
ไม่มีเสียงเลยเปิด
เนาะ ได้ยินเสียงคุณครูไหมคะไหนใครได้ยินเสียงครูขอมือหน่อย
ขอปิดไมค์ปิดไมค์หน่อย
อ้าวเก่งมากเลยน้องบูมหรือเปล่าขออนุญาต คุณครูจำชื่อเด็กไม่ได้อะเรายังไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ต้อง
บางคนคุณครูก็เจอแล้วใช่ไหมอย่างน้องเตโชเดี๋ยวคุณครูจำได้เลยนี่เห็นไหมมีใครอีกมีน้องกัน
มา ดูดิ
ใช่ไหมน้องบัวค่ะ
ดู
เน่วันนี้ไม่ได้มีแค่ครูแอร์นะ ครูแอร์อยู่บ้านครูแอร์ มีน้องนิ่มด้วยค่ะเห็นแล้วไหนน้องนิ่มยกมือถ้าใครได้ยินเสียงครูแอร์ยกมือ
มีเลย
น้องนิ่มยกมือค่ะ น้องนนท์ก็มาแล้วน้องนนท์ยกมือครับ
มันไม่ได้ยินเลย
มาได้ยินไหมคะ
เป็นตัวอย่างนี้
ถ้าใครไม่ได้ยิน
เออ
ให้เปิดลำโพง มันจะมีปุ่มกด เพิ่มเสียงโทรศัพท์อะค่ะ เนาะตอนนี้เปิด มากันครบทุกคนแล้ว มาเยอะเลยไม่ใช่ครบทุกคนเลยเนาะตอนนี้ที่อยู่ในจอของครูของคุณครูเนี่ยของเด็กๆทุกคนที่แอบดูอยู่มีคุณครูหลายท่านเลยเด็กๆลองเลื่อนเอามือเลื่อนโทรศัพท์ไปดูก็ได้ที่ไม่ต้องอยู่ตรงหน้าครูแอร์เนาะ
ไม่ต้อง
นะคะ แน่ ไหนใครได้ยินเสียงแควนแล้วยกสองมือ ใครได้ยินเสียงแควนแล้วยกสองมือ สองมือเลย ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้วใครได้ยินเสียงแควนชูสองนิ้ว ชูสองนิ้วแล้วใครได้ยินเสียงครูแอร์แล้ว ใครได้ยินเสียงคุณครูแล้ว โอเคทำโอเคใครทำโอเคเป็น
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอเคโอเค
โอเคไหมคะ
เราต้องทำแบบนั้นแบบธรรมะ
ได้ไหมคะ
ก็ดูเอง
ใครได้ยินเสียงครูแอร์แล้วให้ทำ mini heart นี่ทำได้ไหมเอ่ย <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเนาะ
เอาปีนี้
นี่
ผสมกัน
เอาแล้วตอนนี้
แม่
ครับ
ก็จะเอาเครื่องสีแต่มันโทรนะ
<laughs> นี่ถ้าใครที่ไม่ปิดไมค์นะพอเวลาที่เด็กๆงอแงกับพ่อแม่แควก็ได้ยินเพื่อนๆก็ได้ยินหมดเลยเนาะวัน โอเคนะ
เราเรียนสิมัน
ตอนนี้ เอาแล้วนะเราจะใช้สัญญาณมือกันตอนนี้แควแอบเห็นมีครูปอด้วย เด็กๆเห็นครูปอไหมไหนใครเห็นครูปอมีครูปอด้วยนะ แน่ มีครูปอมีใครอีกนะ มีคุณครูเจนนี่นี่ถ้าเด็กรู้จักเดี๋ยวเราเปิดเทอมอาจจะได้เจอมีคุณครูเจนนี่เดี๋ยวแควแอบมองรอบๆก่อน มีใครอีกนะ แต่ว่าตอนนี้ เพื่อนๆของเราอ่ะมีเป็นร้อยคนเลยแต่เราเข้ามาแค่10 กว่าคนขอให้เพื่อนๆที่อยู่หน้าจอนี้โบกมือหน่อยเพราะคุณครูบันทึกหน้าจอนะบันทึกหน้าจอไปให้เพื่อนๆที่เขาไม่ได้ดูเดี๋ยวเขาจะมาดูทีหลังเราโบกมือ bye bye เพื่อนๆหน่อยว่าเราได้เรียน ตื่นเช้ามาเรียนทันด้วยมีคุณนี่นะคะ วันนี้ คุณครูก็จะมา พาเด็กๆรู้จักกับ
ถือให้แม่หน่อย
อะไรดีอ่ะ เด็กๆจับผมของตัวเองจับหัว จับหัว ไหนตรงหัวอยู่ไหนหัว
หัว
จับหู หู หู
หูหูหู
อ้าวมีหูไหมคะหู
จับเลย
จับหู
เพื่อนทำ
จับจมูก
ปูนะ
จับจมูกนะ จับ เอ้ยมีน้องน้อยของเราด้วยจับปาก
จับปากปากอยู่ไหนครับ
ปากอยู่ไหน
จับปากเลยนะคะปากค่ะ
นี่จับเร็ว
ใช่ปาก จับไหล่
ใบไหน
ไหลอยู่ไหนครับไหล
จับไหล่ด้วยเอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าจับหู
ไหล
จับหู
หู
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 หูอยู่ไหน
หูหูนี่
จมูก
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 ตา
จมูกต้อง
ตาด้วย จับตา
ตาอยู่ไหนครับตา
จับตา
ตา ตา
ตาอยู่ไหน
ตา
จับหู
ตาจับ
จับหู
จับหูหูอยู่ไหนครับหู
จับจมูก จมูกแล้วอันนี้จมูกแล้วตา
ตาอยู่ไหนครับตา
หู
หูอยู่ไหนครับหู
จมูกอุ้ย
หู
ตอนนี้เรามีครูปอกับครูเจนนี่มาด้วยแหละถ้าเด็กเลื่อนหน้าจอไปได้เด็กก็จะเห็นครูปอกับครูเจนนี่ด้วยนะตา หู จมูก
จมูกจมูกจมูก
ตา
จับตา
ด้วย ตา หู
หูอยู่ไหนครับหู
จมูก
ต้องจับจมูกก็ต้องจับให้ถนัด
ตา หูจมูกตา
จมูก
หูจมูก ตาหูจมูก
ตาตาตา
เด็กๆจ๋าใครที่เข้ามาแล้วปิดไมค์ให้คุณครูนะ
ก็ต้องปิดไมค์ปิด
ต้องปิดไมค์ด้วยเพราะว่าเสียงมันจะดังมากเพื่อนๆจะไม่ค่อยได้ยินเสียงครูแอร์ถ้าใครที่เปิดไมค์ไว้นะคะ
ปิดไมค์
ถ้าใครที่เปิดไมค์ไว้นะเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงของเด็กๆคนนั้นจะไม่ได้ยินเสียงครูแอร์เลยโอเคไหมจ๊ะ เราจะมาวันนี้คุณครูก็เลยจะมีเพลงมาให้เด็กๆฟัง มีเพลงอะไรนะ คุณครูหาก่อนนะ
เป็นเพลงทนไหมคะ
เป็นเพลงอะไรเดียเพลง
ทนทน
เด็กๆเด็กๆอยากได้เพลงอะไรอะคะ
ทน
เพลงทนอ๋อเพลงทนด้วยมีเอแอบบอก ครูไม่มีรถบีเอ็ม อ้าวพร้อมเดี๋ยวลองฟังก่อนเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวค่อยไปร้องเพลงทนกันนะคะ
โอ้
เนาะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ฟังเพลงของคุณครูก่อน แล้วถ้าใคร ที่ได้ฟังเสียงแล้ว
น้องวินไปไหนเอา
มันจะมีเพลงที่มีชื่อว่าเป็นตา
เล่นกับ
หู
เสียงอะไร
จมูกด้วย ตาหูจมูกถ้าเด็กๆได้ยินคำไหนในเพลงให้เด็กๆจับตาจับหูจับจมูกของตัวเองให้ทันไหนใครทำได้ยกมือขึ้น
น้องวิน มาเร็วมาเร็ว
ใครทำได้ยกมือขึ้นเลยโอเคเดี๋ยวอันเนี้ยบันทึกหน้าจอไว้เดี๋ยวจะมาดูย้อนหลังได้เลยว่าใครจับทันหรือไม่ทันของเด็กๆนะเปิดในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
วินด้วยนะ
เด็กๆก็จะเห็นแค่ครูแอร์กับเพื่อนอีก
มา
2-3 คนแต่ตอนนี้หน้าจอครูแอร์นะเห็นครบทุกคนเลยแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะพอเรียนเสร็จแล้วเด็กๆไปเปิดย้อนหลังดูได้เลยค่ะว่า คุณครูเนี่ยมีเด็กๆครบทุกคนที่หน้าจอของคุณครูเลย นะคะ อ้าวพร้อมนะพร้อมไหมคะ ไหนครูแจ๊ดครูแจ๊ดก็ต้องจับให้ทันด้วยนะคะแน่ครูแจ๊ดมีครูแจ๊ดตอนนี้ที่ครูเห็นมีครูแจ๊ดครูปอแล้วก็ครูเจนนี่พร้อมแล้วนะเด็กๆพร้อมนะ
ตาหูจมูกจับให้ถูกกับจมูกตาหูจับไม่จับให้ฉันดูจับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตา
ได้ยินไหมคะ ของครูปอครูปอจ๋าครูปอปิดไมค์หน่อยค่ะ <laughs> ได้ยินครูปอแต่ครูปอปิดไมค์ให้ครูหน่อยค่ะ เพราะว่าเสียงมันวีดวีดตีกันมันมี เพราะว่าแอบมีครูปอครูแจ๊ดแอบทำงานที่โรงเรียนครูแอร์เห็นแล้วอยู่ใกล้กันเสียงมันก็เลยวีดวีดอ่ะเอาใหม่นะพร้อมนะคะ พร้อมชื่อเพลงว่า ตาหูจมูก
อ่ะมาเข้าใกล้ๆเลยตามคุณครู โอเค
ตาหูจมูกจับให้ถูกกับจมูกตาหูจับไม่จับให้ฉันดูจับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก ตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู
เด็กๆได้ยินเสียงเพลงครูไหมคะ ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินเอาละถึงเวลาที่คุณครูจะต้องร้องให้ฟังเองจริงๆแล้ว <laughs> แต่คุณครูจะจำเนื้อเพลงได้ไหมไม่รู้อะไรเด็กจับตา ตา หู
เอามองเห็น
จมูก จับให้ถูก จับจมูก
จมูก
ตา หู แล้วท่าไหนต่อนะ ท่าไหนต่อนะ จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูก ตา หู จับหู ตา จมูก อ้าว ทีนี้แควจะร้องเร็วๆแล้วนะ ร้องเร็วๆเลย เด็กๆคนไหนจำได้ทำทันจะเก่งมาก เพราะว่าเรามีบันทึกหน้าจอไว้เนาะเด็กคนไหนที่นั่งอยู่มุมห้องเข้ามาใกล้ๆเร็วๆเดี๋ยวมองไม่เห็นคุณครูนะ ใช่ไหมคะน้องพึกแน่เอาแล้วนะ
เรียกที่พึกเลย
พร้อมนะคะ พร้อมนะ1 2 3ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหูจับหูตาจมูก <laughs> เฮ้ยแควก็เกือบไม่รอดเลย <laughs> เด็กๆคนไหนร้องได้ไปฝึกร้องเลยหรือจะถ่ายคลิปส่งคุณครูไปที่ไลน์กลุ่มของห้องได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูจะมีรูปมาโชว์ เด็กๆคนไหนมีชี้ตามได้เลย
ดู
ไหนใครเป็นเด็กผู้หญิงยกมือขึ้นค่ะ ใครเป็นเด็กผู้หญิงไหนใครเป็นเด็กผู้ชาย มีเด็กผู้ชายไหมคะ
เด็กผู้ชายเด็กผู้ชาย
ใช่แล้วเด็กผู้ชาย เราจะรู้ได้ยังไงนะ ว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายจะผมสั้น
อะไรอ่ะ
เด็กผู้หญิงจะบางคนจะผมยาว
ฟังดิ
แต่เด็กผู้ชายบางคนก็ผมยาว เด็กผู้หญิงบางคนก็ผมสั้น อ้าว
ยาวสุดแล้ว
ไม่ได้ มันจะมีอย่างบางอย่างที่บอกว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย แต่ตอนนี้คุณครูยังไม่บอก คุณครูจะพาไปดูอวัยวะร่างกายของเราที่เรามองเห็นมีอะไรบ้างนะที่เมื่อกี้คุณครูพูดถึงมีตา
ดูดูดู
ไหนตาอยู่ไหนนะ ตา อ้าว ตา
สองให้ลูกสอง
นะแควก็มีนี่
ฟังให้มองไปเรื่อย
เดี๋ยวนะคะ